สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันเช่นเคยในแบบสบายๆสไตล์ Dr. Vikorn นะครับ วันนี้เราจะมาทดสอบรถ Enduro กัน เป็นการขับขี่ในเชิงที่เป็น free run นะครับ แล้วก็ทดสอบรถ สอง คัน คันหนึ่งก็คือตัว ktm300excerzbergrodeo ซึ่งเป็น สอง จังหวะ อีกคันหนึ่งนะครับจะเป็นรุ่น Husqvarna เอฟ อี สามห้าศูนย์ Pro ซึ่งเป็น สี่ จังหวะ วันนี้เราจะมาทดสอบรถ สอง คันนี้ระหว่าง สี่ จังหวะกับ สอง จังหวะ ที่เป็นสไตล์แบบ free run หรือ trail ในการวิ่งบน on-road ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นออฟโรดประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาดูกันว่าการขับขี่ของ สอง รุ่นนี้เนี่ยแตกต่างกันยังไง มีข้อดีข้อเสียยังไง โดยเรามีตัว Husqvarna เอฟ อี ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ เป็นตัวพี่เลี้ยงขับ ประกบกันไปด้วยนะครับ ซึ่งเป็นตัว ห้าร้อยซีซี เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังเป็นทีละ step ครับ ว่าขับขี่แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
วันนี้เราใช้แคทแอมเดี๋ยวเราจะไปลุยแทงเรือกัน
ครับก็เมื่อกี้นี้เราขับมาข้ามเท้งนะครับ ออกจากรีสอร์ทก็มาแพขนานยนต์แพแรกก็คือตัวแพ สำหรับข้ามมาอำเภอศรีสวัสดิ์หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาอีกประมาณสักเกือบเกือบชั่วโมงหนึ่งนะครับ เพื่อจะมาข้ามแท้งที่สองนะครับแพขนานยนต์เนี่ยชาวบ้านเขาเรียกว่าเท้ง นะครับแล้วก็ข้ามตรงนี้อีกประมาณหนึ่งชั่วโมง เพื่อจะไปขึ้นฝั่งทางที่จะไปเที่ยวน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นแต่เนื่องจากอุทยานปิดนะครับ วันนี้เราก็จะแค่วิ่งผ่าน ไปในร้านอาหาร ซึ่งเป็นร้านดังแล้วก็อยู่มันเก่าแก่มาก เดี๋ยวเราไปทานอาหารที่นั่น วันนี้ตอนที่ขี่มาผมขี่ทั้งตัวสี่จังหวะ แล้วก็สองจังหวะนะครับ เดี๋ยวไปสรุปให้ฟังว่าขี่แล้วรู้สึกยังไงบ้างนะครับ ไปทานข้าวกันก่อนครับ
หลับนอนจากไหนเนี่ยลุงเอ้ย โอ้โห เราเนี่ย
ไม่ได้ง่วงพักผ่อนเฉยๆโจ้มานอนอะไรมานี่
โอ้ <laughs> เขาต้องใช้เขาต้องเขาต้องใช้ชีวิตประคอง เขาต้องประคองชีวิตตัวเอง
เมาเรือนะ
เออไม่ได้ดิโอ้โหเดี๋ยวจะอยู่รอดได้ไงล่ะ
ทางนี้เราอะ เป็นไงมั่ง
โอ้โห นี่เรากำลังจะไปไหนนะลุง
ช่วยแม่ขมิ้นไปกินข้าวหรือว่าฝนจะตกก่อนไหมอ่ะ
เอาดีๆแล้วคุณหลังหายไปไหนเนี่ย
อากาศอ่ะ ผมว่าถ้าอยู่แถวนี้นะแกหลบนอนอยู่ไหนเปล่า
อ่ะ แล้วคุณหลังเข้ามาแล้วคุณหลังจะนั่งตรงไหน
อ้าว
มึงก็หลบดิแก
เอ้า
นู่นน่ะ
แม่แล้วตอนนี้เราอยู่ตรงไหนตรงส่วนไหนของประเทศไทยแล้วครับเนี่ย
ตอนนี้เราข้ามข้ามมาจากเอออำเภอศรีสวัสดิ์
ครับผม
ที่จะข้ามไปตัวอำเภอเนี่ยมันจะอยู่ที่เราข้ามแท่งแรก
ครับ
นะครับหรือทางขนานยนต์อันแรก แล้วตอนนี้ข้ามมา แล้วก็เราข้ามแท่งที่สองเพื่อจะวิ่งเข้าสู่น้ำตกแม่ขมิ้น
ตอนนี้เป็นเพลงที่สองแล้ว
ใช่แท่งนี้ก็จะกว้างหน่อยครับน้ำที่ที่กว้าง
นะฮะ
ตรงตรงเขื่อนศรีตรงนี้เนี่ยเขากินกินกี่จังหวัดครับที่เนี่ย
ครับ
เขื่อนศรีนครินทร์เนี่ยลำน้ำก็มีทั้งกาญจนบุรีชัยนาทคือมันวิ่งไปเรื่อยๆ
อืม
ก็เป็นลำน้ำมันแบ่งเป็นสองสองสาย
ครับ
สายหนึ่งเนี่ยมาจากทุ่งใหญ่นเรศวร
ครับ
อีกสายหนึ่งเนี่ยมาจากเอ่อห้วยขาแข้ง
อืม
อืม
แถวอุทัยธานี วิ่งมาแล้วก็มาบรรจบกันมาเป็น เอ่อคือตรงเนี้ยกลายเป็นน้ำตกนะเขาเรียกว่าแม่น้ำแควใหญ่
ครับ แม่น้ำแควใหญ่ครับผม
อ๋อ ที่ได้ยินอยู่
แหม นี่ก็ใกล้แล้วพอข้ามไปเสร็จตรงนี้เดี๋ยวเราไปไหนต่อดีครับผม
เราก็จะวิ่งไปอีกประมาณสักเกือบเกือบชั่วโมง
ครับ
นะครับ วิ่งไปถึงเขต จริงๆอ่ะพอเราข้ามไปเนี่ยเป็นเขตอุทยานละ
อืม
อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์
ครับ
นะครับเราวิ่งไปประมาณชั่วโมงนึงก็จะไปถึงน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นแต่วันนี้เสียดาย
ไป
อุทยานเขาปิดนะครับเพราะมันมันมีน้ำหลาก
ว่า น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นเนี่ย
น้ำตกเขาบอกว่าสวยมากนะที่นี่ใช่ไหมครับ
เป็นน้ำตกที่สวยมาก
ครับผมได้ข่าวว่ามีร้านอาหารอร่อยอร่อยด้วยนี่ครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะไปแวะทานกัน
ครับ
ชื่อร้านป้าหยุดอยู่มานานมากอยู่ตั้งแต่
ร้านประยุทธ์
ผมมาสร้างรีสอร์ทก็เจอกันแล้ว
ครับผมก็ลุ้นเอาว่าวันนี้แกจะหยุดหรือไม่หยุด
<laughs>
<laughs> ว่าว่าแกจะหยุดหรือไม่หยุด
ร้านอาหารเนี่ยต้องอย่าถามพี่นอมนะว่าไหนอร่อยหรือไม่อร่อยไม่ได้เลยนะอันไหนถ้าเขาบอกว่าอร่อยเนี่ยกินไม่ได้
อย่าไปถาม เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรแหลกไม่ได้เลยแหลก
ลิ้นเข้ลิ้นเข้
<laughs> ลิ้น
ไม่ได้เลย
ลิ้นจระเข้โอ้ลิ้นจระเข้
ผมเป็นคนกินง่ายไงอะไรผมก็กินได้อะไรผมก็อร่อย
นะฮะ เอาแต่เชื่อไหมถ้าแกบอกโอ้ร้านนี้อร่อย
โอ้โห
แหลกไม่ได้แต่ถ้าบอกว่า ร้านนี้ไม่อร่อยบอกตรงๆคนเต็มร้าน
ร้านนี้ไม่ โอ้ ใช่อันนั้นอร่อยเลย
บรรยากาศที่เราขี่รถกันมาเนี่ยบรรยากาศดีนะสองข้างทางน่ะ
ใช่ใช่มันก็เป็นธรรมชาติจริงๆแล้วเราวิ่งมาทั้ง
ครับผม
on road off road นะครับ
ครับ
ก็เอ่อเมื่อกี้ทดสอบทั้งสองคันเลย
เดี๋ยวให้คุณหลังพูดถึงตัวตัวที่ได้มาใหม่ก่อนตัวฮัสน่าสี่จังหวะ
เอ่อตัวเนี้ยขี่มาอาจจะเริ่มเริ่มขี่แบบสี่จังหวะอันเนี้ย เอ่อสิ่งที่เป็นข้อเด่นที่แตกต่างอย่างชัดเจนก็คือ คือท้องมันมาเร็ว
ครับ
นะครับแรงบิดต่างๆเนี่ยมันมันกำลังมันเปิดปุ๊บมันมาเลย
ว่าติดมือ
ใช่แต่ว่าต่างจากสองจังหวะสองจังหวะเนี่ยคือต้องเรียกรอบ
ครับ
แต่เวลาขี่บนทางถนนหรืออะไรเงี้ยมันก็จะแบบ พอมันไม่แรงเนี่ยมันอาจจะได้
นะฮะ
feeling ของขี่
ชิลได้
มันก็ smooth หน่อย
smooth หน่อยมันก็ฟินฟินไป
ครับ ขับขี่ง่าย
ใส่ใส่เกียร์สูงนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วเวลาจังหวะที่เราต้องการขึ้นเนินขึ้นอะไรเราก็บิดบิดเรียกรอบมัน
ครับ
นะมันก็จะมา
อืม
ถามว่าสองคันเนี้ยขี่แล้ว
ครับผม
จริงๆผมก็ยังชอบสองจังหวะ
เพราะเรื่องความดิบ
มันมันมันเบาอ่ะ
ครับ
เออมันเบา
อ๋อเบากว่า
ความรู้สึกคือตัวรถก็เบาและเวลาขี่อ่ะ
อืม
มันไม่ไม่ตึงมือมาก
ครับ
นะครับแต่ว่าสามร้อย สามห้าศูนย์เนี่ยหรือสามร้อยห้าสิบซีซีเนี่ยก็ยังดีกว่าตัวนี้เป็นคันแรกของห้าร้อยซีซีตัวนี้โอ้โหบิดมาเปิดสะบัดอะไร
ครับ
หน้าหงายมาเลย
เงี้ย อ่า
ทั้งหมดโหมดโหมดหนึ่งก็พอว่าแต่โหมดสองเนี่ยมีมีตะไลอ่ะ
แต่ว่าถ้า free run นะ
ครับ
ตัวนี้มันก็จะวิ่งมัน
ครับนิ่งมัน พี่เชิดชอบคันนี้วัดวัดพื้นมาหลายโค้งเลยคันนี้
โอ้ เปิดไม่ได้เลยหลวมตัวไม่ได้เลยห้าวไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวอักเดี๋ยวก็อักถามว่าเจ็บไหมไม่เจ็บหรอกกลับบ้านไปนะโอ้ยโอ้ย
ปากจุก จุก จุก แต่เราเคยได้ยินเสียงอยู่นะดังอึ๊ก
อึก
ละ
ไม่หายไปไหนไม่รู้แต่หน้าแข้งไงปู่ไม่รู้ขนุน ดันรองเท้าออกมาเลยอะ
เพื่อนถามเจ็บไหมไม่ไม่อึ๊บอึ๊บไปก่อนอึ๊บ
เฮ้ยแต่ทริปทริปนี้ผม สี่ล้อนะทริปนี้ผมสี่ล้อนะ
อ่า
ก็เรียกว่าสไลด์ทุกโค้งโอ้ได้นี่เราก็นั่งกันมาสักพักนึงแล้วเนี่ยใกล้ถึงยังครับคุณหลัง
ใกล้ละเนี่ยเห็นแล้วลัด
อ่าในงานเนี่ยไงเราเห็นฝั่งแล้ว
สีเลย
อ๋อ
เดี๋ยวเราก็จะวิ่งวิ่งเป็นออฟโรดไปนะครับ
ครับผม
เป็นแบบหินลอยๆหน่อยเป็นออฟโรดไปประมาณสัก
ครับ
เกือบเกือบชั่วโมงหนึ่ง
เกือบชั่วโมงเลยนะ
นะครับ เราก็จะเจอถนนที่เป็น on-road ละ
ครับผม
นะครับ
ก็ภาวนาฝนจะตกไม่งั้นน่ะเดี๋ยวเจอหนังหมู
แต่ที่นี่ไม่มี
<laughs> ไม่น่ามี
เส้นเส้นทางนี้ไม่มีเพราะมันจะเป็นเหมือนลูกรัง
ครับผม ก็
ลูกรัง
ภาวนาครับผมยังไงก็
ถ้าลูกรังเราก็ต้องหาเก็บสิ หาแกะแล้วเวลามัน
แกะหิน
แกะหินออกจากตัวนิดนึง
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องถึงขนาดนั้นเลย รู้สึกว่าโรงพยาบาลอยู่ไกลด้วย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปลุยต่อ
โคตรมันเลยพี่
โอ้โห
เป็นไงพี่เทิด
โหดว่ะเมื่อกี้แค่ทางเข้ามานึกว่าหมู
แม่งเหนื่อยนะ
พอมาเจอข้างในเนี่ยโอ้โหแม่งน้ำเข้าครึ่งแข้ง
เหนื่อยนะ
สักพักครึ่งแข้งเราคิดว่าปลาได้
เป็นไง
แม่งรอดหัวเข่าเมื่อกี้นี้ <laughs> เรื่องนี้เมื่อกี้เนี่ยตามพี่นอมาน้ำแม่ง
ก็มันสนุกไงเมื่อกี้นะ เออ
โอ้โห
กระจายท่วมหัว
เหนื่อยเหนื่อยแต่มันเหนื่อยมั้น
โอ ยสุดๆเฮ้ยใจเย็น
ไปเอาเอาสักรอบไหมล่ะ อืมยังไม่หายเหนื่อยเนี่ย
นี่
ขี่มาร้อนๆเนี่ย
นี่
ยังไม่เหนื่อยยังไม่เหนื่อย
โดนเมื่อกี้นี้ก็โอเคเลย
ข้างหลังนี่เป็นป่าหมดเลยนะ
เออ
อืม
ใช่ไหม
เออ
ครับผม
โอ้ยตอนนี้เราเป็นเสือ
นี่
เนี่ย
นะ
เฮ้ย
เป็นเสือหาเหยื่อมาขย่ำ
เนี่ย <laughs> ช่วงนี้ช่วงนี้เสือร้องไห้
โอ้ กูกูกลัวกูกลัวจะสามวันลอยเนี่ยนะไปลงไปอย่างนั้นน่ะ
<laughs> กูจะเสือ
เนี่ย
ถ้า
ร้องไห้อะเด็
เออ
ถ้าผมหายไปสักเดือนสองเดือนไม่ต้องตามนะทำไรทำนายแถวนี้แหละเป็นเหยื่อเขา
ทำไม ไม่ใช่ฮะกูดูแล้วมึงจม
<laughs>
จริงถ้ามีเรือพาเราข้ามไปเล่นตรงเกาะนู้นก็น่าจะมันกว่านี้นะเห็นไหมเนี่ยในเขียวๆนั่นน่ะ
โอ้โห นะที่นี่ธรรมชาติที่สุดเลย
ใช่ใช่
ใช่ไหมเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเรากลับไป
ที่เล็ก
ต่อกันใช่ไปต่อกันที่เล็กต่อ
ครับผม
โอเค ไปครับ
ครับพี่โจ้เรามาปิดคลิปนี้เนี่ยโดยการมาสรุปให้ท่านผู้ชมฟัง
ครับ
สักนิดหนึ่งว่ามันมีข้อดีข้อเสียของรถตัวสองจังหวะแล้วก็ตัวสี่จังหวะนะครับที่เราไปทดสอบมาเป็นยังไงบ้าง โดยสำหรับส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบเจ้าคันนี้ ก็คือตัว ktm สามร้อย exc Erzbergrodeo ที่เป็นตัวสองจังหวะ
เอ่อ ดีนี่คุณหลังชอบนี่มันสไตล์มันมันแตกต่างยังไง
เอ่อพอผมมาขี่ทั้งสี่จังหวะสองจังหวะนะครับแล้วก็บอกได้เลยว่าคือหนึ่งมันมีความเบา คือการที่มันมีความเบาเนี่ยมันก็มีความคล่องตัวไปในตัว โดยโดยเฉพาะการขี่บนออฟโรดเนี่ยผมว่ามันเบามือสบายตัวกว่า แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเวลา
อืม
on road สำหรับผมนะโดยส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนขี่ on road ไม่เร็ว แต่ว่าขี่ออฟโรดผมขี่เร็ว
ครับ
นะฮะที่บอกว่าจะ
ใช่
แซวผมว่าขี่เป็นร้อย
ใช่
แต่เวลาบน on road เนี่ยผมจะเป็นคนที่ safe นิดนึง ก็จะขี่อยู่ความเร็วอ่ะไม่ไม่เยอะมากนะครับ ก็อยู่ประมาณสักเจ็ดแปดสิบแต่ว่าบน on road เนี่ยมันก็จะมี ความรู้สึกของการตึงๆนิดหน่อย
แต่ต่างต่างจากผมนะ
แล้วก็ อืม
ผมจะขี่ on-road เนี่ยผมขี่เร็ว
อ่า
อ่าแล้วเวลาขี่เร็วเนี่ยผมรู้สึกว่าเครื่องอะมันมันค้าง
ใช่
เหมือนเหมือนมันไม่เหมาะใช่ไหมครับที่สำหรับเวลาใช้ความเร็วบน on-road
คือถ้า on road ใช่พอเวลามันวิ่งไปอย่างที่พี่โจบอกก็คือมันวิ่งไปถึงแบบแปดเก้าสิบไปแล้วเนี่ยมันจะรู้สึกเหมือนที่พี่โจแซวว่าเหมือนเฮ้ยวาล์วมันจะขาดหรือเปล่า
ครับ
แต่ผมเนี่ยพอขี่อยู่ประมาณแปดสิบไม่เกินเก้าสิบผมก็จะเบาละเพราะว่าหนึ่งมันเร็วเกินไป นะแล้วก็ยางอะไรต่างๆผมก็รู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยก็จะขี่โดยที่ไม่มีความเร็วมันก็เลยทำให้การเรียนสองจังหวะมันมันก็เบาเบามือ
อืม
ก็ผมก็เลยเป็นจุดที่ผมชอบนะครับก็เป็นสามเรื่องแล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือการที่เขาเอ่อเป็นแบรนด์ เค ที เอ็ม เนี่ย เดี๋ยวนี้แบรนด์ เค ที เอ็ม ก็ไป take over กับตัว Husqvarna แล้ว
อืม
นะฮะพอเราเข้าไปดูในเว็บไซต์พวกของแต่งผมเป็นคนสายแต่งอยู่แล้ว
ครับ
เวลาไปดูของก็รู้สึกชอบมากกว่าช้อปปิ้งสนุกกว่าแล้วก็ได้รถที่แต่งและสวยงามกว่าของเล่นเยอะกว่า
แสดงว่า อะไรก็หาง่ายกว่า
อะไรหาง่ายกว่า
หาง่ายกว่าครับ
หาง่ายกว่าครับใช่แล้วเวลาเราเข้าไปดูในเว็บเมืองนอกหรืออะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่ามัน เอ่อของเล่นมันลูกเล่นมันเยอะดีมี option ให้เลือกนะครับก็เป็นสี่เรื่องหลักๆที่ทำให้ผมรู้สึกว่าชอบ
ครับ
เค ที เอ็ม ส่วนข้อเสียเนี่ยเอ่อแน่นอนก็คือตอนอันแรกเลยคือการที่มันไม่มี Engine Brake
อืม
เขาจำได้ว่าตอนนั้นเราขี่ไปที่ห้วยน้ำดัง
ครับ
นะครับที่จะไปเมืองคอง
ครับ
ตอนนั้นทำทางเยอะมากแล้วก็ ทางมันเป็นไหล่เขาลงทางลงค่อนข้างเยอะการที่มันไม่มี Engine Brake เนี่ยเราใช้เบรกหนักๆอ่ะบางครั้งมันก็มันก็ มันก็สั่นบ้างมันจะดับหรืออะไรเงี้ย
ผมขี่ผมยังเหวอเลยตอนลงเขา
เออ
มันไม่มี engine
ใช่
มันก็ต้องใช้ทักษะทักษะล้วนๆใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ คือมันก็ต้องมีแบบแตะเบรกหน้าบ้างช่วยบ้างอะไรเงี้ยแต่มันมีอยู่ฉากหนึ่งซึ่งพอมันลงไปปั๊บแล้วมันหักเป็นตัว วี
อือฮึ
นะครับหักโดยตัว วี ด้วยขวาปั๊บปัญหาก็คือเราใช้เบรกขวาไม่ได้เบรกเบรกหลัง
อืมอืมครับใช่
ถูกไหม เพราะปกติเราเวลาลึกๆมากๆเราก็ต้องแทงขารับไว้
ครับ
นะปัญหาก็คือมันเบรกไม่ได้ <laughs> โหตอนนั้นก็เสียวอยู่เหมือนกันนะครับเอาเบรกหน้าแตะช่วยมันก็คอยจะสั่น นะครับเพราะเวลาเราขี่ Enduro เราก็รู้อยู่แล้วเบรกหน้าเวลาลงเขาไม่ค่อยเหมาะเพราะมันอาจจะพลิกคว่ำได้ นะครับอันนั้นนะเป็นเหตุผลหนึ่งที่เรารู้สึกว่าโหคิดถึงรถสี่จังหวะ
อืม
ส่วนอันที่สองเนี่ยเอ่อเราอยากไปเที่ยวลาว นะครับหรืออยากไปต่างเอาเอารถไปต่างประเทศเนี่ยสองจังหวะก็จะมีปัญหาเพราะว่าทำทะเบียนไม่ได้
ครับ อืม คันนี้นี่ไม่มีทะเบียน
ขับทำทะเบียนไม่ได้เราเป็นสพม
ต่างจากต่างจากคันนี้
ถ้าเป็นสี่จังหวะเนี่ยเราเป็นรถที่นำเข้ามีมีทะเบียน
ครับ
นะครับมันก็จะสามารถเอาไปต่างประเทศได้
ราคามันต่างกันไหมครับระหว่างมีทะเบียนกับไม่มีทะเบียนเนี่ย
เอ่อมีทะเบียนจะแพงกว่าหน่อย นะครับเป็นรถที่แพงกว่านิดนึง
อืม แสดงว่าคันนี้คันนี้ราคา
เอ่อคือคันนี้ที่เรามาโชว์เนี่ยต้องบอกว่าตัวนี้เป็นสี่จังหวะที่เป็น Husqvarna ห้าร้อย
ครับ
แต่ว่าตัวที่เราไปทดสอบในวันนั้นเนี่ยจะเป็นสีเทา
ครับ
เป็นรุ่นรุ่นใหม่กว่าเป็น สองพันยี่สิบสี่เป็น
ครับ
สามห้าศูนย์ Pro นะครับซึ่งตอนนี้เอาไปแต่งตัวอยู่เพื่อให้มันสวยงาม
ได้ข่าวว่าใส่ของแต่งสั่งของแต่งเยอะเลย
ใช่ใช่ก็เอามาแต่งแบบสวยเลยก็คงต้องรอไปดูตัวจริงอีกทีหนึ่งตอนนี้ก็กลับมาก็เราก็ส่งไปให้ศูนย์เพื่อประกอบอุปกรณ์
ครับ
ใส่ท่อใส่อะไรเงี้ยนะครับ
อืม
แล้วก็สำหรับข้อเสียอีกข้อหนึ่งเนี่ยก็คือ เอ่อหลายคนมักจะพูดว่าเวลาขี่คุมคันเร่งไม่ได้ นะแต่สำหรับผมเนี่ยคือเนื่องจากผมชินกับมันมั้ง
ใช่
ผมก็รู้สึกว่ามันขี่แล้วมันเบามือแต่เวลาผมต้องการเรียกรอบเพื่อจะออกเนี่ยเราก็จะเบิ้ลๆหน่อยผมก็จะขี่แบบสนุกสนุกแต่หลายคนเวลามาจับก็รู้สึกว่าคุมคันเร่งยากอันนี้ที่ที่เจอนะครับ
อือฮึ ใช่ผมผมจับผมก็รู้สึกว่ามันมันคุมความเร่งเวลาเวลาลงเขาดีกว่า
อืม
มันมันต้องใช้ต้องใช้เบรกมันใช้ engine เครื่องไม่ได้
อ่า engine มันก็วืดไปธรรมดามันไม่มีมันมันมันจะไม่เหมือนพวกสี่จังหวะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
นะครับสี่จังหวะเขาจะมีข้อดีตรงนั้น
ใช่ครับ
แล้วสรุปแล้วพี่โจ้ลองทั้งสองคันเนี่ยชอบคันไหน
เอ่อที่ลองเนี่ยลองสามห้าศูนย์ Husqvarna เนี่ย Husqvarna เนี่ยเครื่องค่อนข้างเขาเครื่องเขาตัวเล็กกว่า
อืม
มันก็เลยทำให้ผมมั่นใจแล้วอีกอย่างเนี่ยผมขับสี่จังหวะมาเยอะผมก็เลยรู้สึกมั่นใจกับสี่จังหวะมากกว่า
อืม อืม
เวลาจะขึ้นเขาลงเขาเนี่ยเราสามารถ change เกียร์ แล้วมันก็ มันมันก็ไปของมันด้วยกำลังเครื่องมันต่างจากสามร้อย
อืม
สามร้อยเนี่ย มันไม่มี engine
อืม
มันต้องใช้ทักษะล้วนๆกับเบรก
อืม
ผมก็ว่า ผมเป็นส่วนตัวผมผมชอบ สามห้าศูนย์ Husqvarna
ชอบสามศูนย์ที่เป็นสี่จังหวะ
ใช่ ใช่ครับเครื่องเป็นสี่จังหวะ
แล้วก็ที่สำคัญพี่โจ้เป็นคนขี่รถเร็วด้วย พอขี่บน
ใช่
on-road ก็อยากจะอัดให้หมดปอก
<laughs> ใช่ครับ
<laughs> ตามสไตล์ แต่พอหมดปอกมาขี่ตัวนี้มันก็อาจจะรู้สึกสงสารรถ
สงสารเครื่องครับเครื่องมันคางดังเกินใช่
ดังบาง อันนี้เป็นสไตล์ที่ที่ชอบนะครับ ที่แต่ละคนชอบแบบไหน ก็บทสรุปก็คือว่าหลังจากทดสอบมาทั้งสองคัน ผมเองก็ยังรู้สึกรักเจ้าคันนี้นะครับ ยกเว้นในบางสถานการณ์เราก็อาจจะเอาคู่กันไป แล้วเราก็ไปเลือกว่า ในสถานการณ์นั้นทางขับขี่เป็นยังไง ลงเขาเยอะไหมอันตรายไหม ก็ค่อยมาเลือกขี่กันอีกทีหนึ่ง ก็ผู้ชมก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ส่วนรายละเอียดของสเปคสำหรับ สอง จังหวะ เค ที เอ็ม แล้วก็ Husqvarna สี่ จังหวะเนี่ย ก็มีรายละเอียด ใต้คลิปนี้นะครับ อยากติชมอะไรก็คอมเมนต์ใต้ภาพได้เลยนะครับ คลิปหน้าอย่าลืมติดตามนะครับ เราจะไปดูว่าเราจะเอารถคันไหนมาทดสอบกันอีกทีครับ สวัสดีครับ